สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจนุชเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองนะคะ ที่นุชใช้มาก็น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ บอกเลยว่าแรงลมดูดดีมากนะคะ เครื่องหนักกำลังดีไม่หนักจนเกินไปนะคะ มีความทนทานแข็งแรงนั่นเองแล้วก็สายยาว 4.5 เมตรนะคะ แรงลมดูดดีนะคะ แล้วก็ปรับได้แค่ระดับเดียวนะคะ เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ ที่ทดลองใช้มา1อาทิตย์นะคะ ก็ถูกใจแหละ ถูกใจแหละ นี่เลยนะคะ DEERMA นั่นเองนะจ๊ะ รุ่นนี้นะจ๊ะ เป็นรุ่น DX810 ค่ะ สีน้ำเงินหรือสีกรมนั่นเองนะคะ ลักษณะค่อนข้างที่จะสวยนะคะ หัวมีให้3หัวด้วยกันนะคะ แล้วก็ นี่ ใช้งานมาแล้วอาทิตย์หนึ่งจริงๆนะคะ เดี๋ยวคราวนี้นุชจะดูดฝุ่นในห้องเสริมสวยของนุชนะคะ จากที่เรามองปกติเนี่ย มันเหมือนจะแบบไม่ได้มีขนหมาเยอะไม่ได้มีฝุ่นเยอะ แต่อย่าลืมว่าบ้านนุชเลี้ยงหมา2ตัวนะคะ แล้วก็เวลาที่นุชไม่มีลูกค้านะคะ นุชก็จะเปิดประตูหมามันก็จะวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเล่นในห้องนี่แหละ วิ่งไปวิ่งมาขนมันก็จะร่วงเป็นเรื่องปกตินั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวคราวนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดห้องเสริมสวยของเราด้วยการดูดฝุ่นนะคะ เพราะว่าที่นุชเลิกกวาดเนี่ย เพราะว่าขนหมามันฟุ้ง ขนหมามันเบาใช่ไหมเวลาเราใช้ไม้กวาดอะขนมันกระจายขนมันฟุ้งเวลามันก็จะแบบไปเกาะตามชั้นตามของสินค้าให้นุชขายของเนี่ยแหละมันฝุ่นแล้วว่าขนหมาเนี่ยมันจะไปเกาะ นุชก็เลยจากนั้น ดูดฝุ่นดีกว่าค่ะ ใช้เครื่องดูดฝุ่นเอานะคะ ก็คือดูดทำความสะอาดเอานะคะ หลังจากดูดฝุ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูว่านุชใช้น้ำยาอะไรถูบ้านนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีนึงนะคะ คลิปนี้นุชขอเป็นเกี่ยวกับเครื่องดูดฝุ่นแล้วกันมาเดี๋ยวเราเริ่มดูดฝุ่นกันเลยดีกว่า ตอนนี้ลาเต้กำลังนอนอยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะต้องไล่มาเอาไปข้างนอกเพราะว่าแม่มันจะทำการดูดฝุ่นแล้วจ้า ด้วยเครื่องตัวนี้นะคะ DEERMA DX810 แรงแล้วก็มีน้ำหนักใช้งานดีนั่นเองนะคะไปเดี๋ยวเราทำการดูดฝุ่นกันเลยดีกว่า ดูซิว่าในห้องเสริมสวยเนี่ยมันจะมีขนหมาเยอะแค่ไหน อันนี้ให้ดูก่อนนะว่า เนี่ย มีเดียวนะไม่ได้เยอะนะ เดี๋ยวหลังจากดูดแล้วมันจะเยอะแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน นุชก็ทำการดูดฝุ่นในห้องเสริมสวยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันว่าฝุ่นขนหมาจะเยอะแค่ไหนในร้านเสริมสวยของนุชนะคะ ทั้งที่เราดูดทุกวันนะคะ นี้นุชถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิ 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 มา เดี๋ยวเรามาแกะก่อน แกะก็แกะง่ายนะคะ กดตรงนี้ ฟึบ ออกเลย จะมีตัวกรองทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ รับรองว่ากรองได้สะอาดแน่นอน โอ้ย มา ดูสิ ขนมงขนหมานะคะ นี่คือสิ่งที่ได้นะคะ นี่คือถังขยะ นี่ดูสิ นี่ขนหมา เนี่ยคือขนหมาที่ได้นะคะ แล้วก็เนี่ย ขนหมาที่ติด ดูสิ ว่ามันกรองได้เยอะแค่ไหนนะคะ กรองดีนะคะ ทำไมมันถึงมีตัวกรอง 3 ชั้นด้วยกันนะคะ อันเนี้ยนุชจะ2 วัน 2 วันล้างน้ำทีหนึ่งนะคะ นุชจะใช้มือปัดออกเอา ประมาณนี้ ทำไมถึงบอกว่ามันมีตัวกรอง3ชั้นด้วยกันนะคะ มา ตัวแรกนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนอกก็คือสีดำตัวนี้นะคะ ส่วนชั้นในชั้นที่2ก็คือตัวนี้นะคะ ส่วนชั้นที่3นะคะ จะอยู่ที่ตัวแม่เขาค่ะ ก็คือตรงนี้ นี่เราจะแกะให้ดู มันก็จะเป็นตัวนี้ มันจะเป็นการกรอง3ชั้นด้วยกันนะคะโอ้ยขอใส่ก่อน ก็คือพยายามอย่าให้หายนะคะ ตัวกรองตัวที่3ตัวเนี้ย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเราลืมใส่ตัวกรองลงไปในโถนะคะ ยังไงฝุ่นมันก็ไม่เข้าไปถึงตัวมอเตอร์แน่นอน เพราะยังไงมันก็มีตัวกรองตัวที่3อยู่นะคะ เพราะว่าตัวนี้เราจะไม่ค่อยได้ถอดออกตัวที่อยู่ที่เครื่องหลักนะคะ ส่วนมากอะที่เราจะล้างทำความสะอาดอะคือจะเป็นตัวนี้ นะคะ เวลานุชล้างนะคะ นุชไม่ได้แกะออกมานะ นุชจะไม่ได้ ถอดเข้าถอดออกนะคะ นุชก็คือจะเอาน้ำฉีดล้างอย่างนี้เลยนะคะ ล้างน้ำเสร็จแล้วอาจจะมีอาทิตย์หนึ่งนุชจะใส่แชมพูลงไปนิดนึง แล้วก็ถูๆให้เขาเป็นฟอง แล้วก็เอาน้ำฉีดอีกทีนึงนะคะ เพื่อเป็นการทำความสะอาดแบบหมดจด อาทิตย์หนึ่งนุชจะทำแค่ครั้งเดียวในการล้างโดยใช้แชมพูนะคะ ส่วนปกติแล้วทุกวันเนี่ย2วันล้างทีเนี่ยนุชก็คือจะเอาแค่น้ำเปล่าฉีดๆล้างเขาแล้วก็เอาไปผึ่งลมนะคะ นุชจะไม่ได้แบบตากแดดจัดนะ นุชจะแค่ผึ่งลมให้เขาหาย ให้เขาแห้งเองตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะ แล้วเราก็ค่อย เอาเขากลับมาใส่ตัวกล่องของเขานะคะ แล้วก็การใส่เนี่ยเขาจะมีร่องของเขา เขาจะมีร่องตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ให้ตรงร่องแค่นั้นเอง อย่าไปฝืนเขานะคะ ใส่ให้มันตรงร่องแล้วมันก็คือจะพอดีนะคะ การใส่เครื่องกลับไปเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากเลย มันเป็นเรื่องง่ายมากนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ใส่ตรงนี้นะคะ พอถึงแล้วนะคะ กดล็อกเข้าไป มันก็จะกึกเลยนะคะ คราวนี้มันก็จะอยู่ของมันแหละ มันก็จะไม่หลุดแหละ แล้วก็มันจะมีขนหมาติดตาม ล้อนะคะ ตัวล้อของเครื่องดูดนะคะ เราก็จะมาดึงออกนะคะ ขนหมามันจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ฝุ่นเฟินอ่ะมันจะไม่ติดหรอก มันจะเป็นที่ขนหมา ขนหมามันจะมาติดตามร่อง ตามล้อรถอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจเครื่องดูดของ DEERMA นะคะ DX810 ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าแรงมากๆ แล้วก็ใครที่อยากได้สายที่ยาวๆนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ เพราะว่าความยาวเนี่ย 4.5 เมตรทีเดียวนะคะ ถือว่ายาวสุดๆแล้วกับราคา พันกว่าบาท 2,000 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงนุชจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ หรือถ้าใครอยากจะดูสินค้าต่างๆ นานาที่นุชมีนะคะ ก็กดไปที่โปรไฟล์นุชนะคะ แล้วมันก็จะมีตะกร้าร้านค้าให้นะคะ ว่าสินค้าที่นุชทำคลิปไว้นี่มีตัวไหนบ้างนะคะ นุชก็จะไล่ๆทำคลิปแต่ละตัวไปให้ตลอดนะคะ ก็ เวลาก็ไม่ค่อยจะมีทำหรอกค่ะ เพราะว่าเราก็ทำงานหลักด้วยเนาะ อันนี้ก็คือ ซื้อสินค้ามาแล้วมันใช้ดีถูกใจ เราก็จะทำคลิปรีวิวนะคะ ว่าสินค้าตัวนี้มันดีนะ เราซื้อมาใช้จริงนะ ใช้แล้วมันโอเคนะ ถ้าใครอยากจะใช้ก็ซื้อมาใช้ได้เลย เพราะว่าเราอ่ะเป็นผู้บริโภคผู้ที่ใช้สินค้าจริงๆ ไม่ใช่ว่าแค่ทำนายหน้าเพื่อจะแบบได้รายได้ มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ คือเราซื้อสินค้ามาทุกตัวเราจะซื้อสินค้ามานะคะ แล้วก็ทดลองใช้แล้วก็จะทำคลิปว่ามันดีนู่นนี่นะไอ้ตรงไหนที่มันไม่ดีอ่ะนุชก็จะบอกว่าตรงไหนที่มันไม่ดี แต่อันไหนที่ว่ามันดีก็คือดีประมาณนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าอย่าง ที่นุชยังไม่ลองนะคะ ที่ล่าสุดคลิปที่นุชสั่งสินค้ามาแล้วนุชแกะนะคะ แกะรอลิงรอเรือมาอีกแล้วแกะนะคะ มันจะเป็นตัว เครื่องตัดขุยเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ อันนี้นุชยังไม่ลองนุชทำคลิปไปแล้วว่าข้อเสียมันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวตอนใช้งานอะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะ เพราะว่า ยังไม่ได้ลองใช้ยังอยู่ในกล่องอยู่เลย แล้วก็เครื่องนวดคอนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปให้นะคะ ชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เมื่อวานทดลองใช้งานไปแล้วตอนเย็นถือว่าโอเคอยู่นะคะ แต่นุชนวดไม่ค่อยนาน นุชคือเป็นคนอ่ะไม่ชอบนวดตัวไง แล้วพอมามีอะไรนวดมันแบบรู้สึกจักจี้จักจี้อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ชิน ก็เดี๋ยววันนี้ชาร์จแบตอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้นุชจะทำคลิปเครื่องนวดคอนวดบ่าไหล่ให้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าเส้นยึดทำงานหนักๆทำงานท่าเดียว ใครที่นั่งทำงานหน้าโต๊ะคอมนะคะ แล้วมืออย่างเงี้ยคือนุชเป็นช่างเสริมสวยใช่ไหมแล้วต้องถือไดร์ถือแปรงตลอดไงแล้วมันก็คือเกร็งตลอดนะคะ แล้วก็การที่เราเล่นมือถือตลอดเวลาการก้มเล่นอย่างเงี้ย มันก็จะมีบ้างที่จะปวดคอบ่าไหล่อันเนี้ยเดี๋ยวไงเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้นะคะสำหรับตัวนั้น วันนี้ก็เดี๋ยวต้องทำงานแล้วนะคะ ก็ทำคลิปรีวิวได้แค่เครื่องตัวดูดแหละค่ะวันนี้เครื่องตัวดูด เครื่องดูดฝุ่นไม่ใช่เครื่องตัวดูดจะแบบว่าเครื่องตัวดูดควันละเครื่องดูดฝุ่นที่นุชใช้ในบ้านนะคะ ก็อีกตัวหนึ่งแล้วก็เครื่องดูดฝุ่นที่ใช้ในร้านเสริมสวยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวเก่าที่นุชเคยบอกไปแล้วว่า มันมีข้อเสียนะคะ ก็บอกไปแล้วนะคะ อันนี้ข้อดีมีเยอะมากมายนะคะ แต่ถ้าสำหรับนุชมองว่า นุชชินกับอันเก่าอันเก่าอ่ะข้อดีคือมันเบา มันเบามันไม่หนัก แต่อันเนี้ยสำหรับนุชอ่ะมันหนักกว่าตัวเก่าไงมันก็จะว่ามีเมื่อยบ้างเล็กน้อย แต่มันไม่ได้ว่าหนักมากนะ มันหนักกำลังดีแต่เราอ่ะแค่ชินกับอันเก่าที่มันค่อนข้างที่จะเบา เจออันนี้มันก็เลยดูเหมือนหนักนะคะ แล้วก็ข้อดีของเขานะคะ มีที่เก็บสาย นะ ตัวนี้ คือจะใช้ก็ได้ถอดออกก็ได้หรือว่าจะใส่ไว้ก็ได้ มันก็คือสวยงามนั่นเองนะคะ แต่นุชอ่ะมันหลุดง่ายนุชก็เลยเอากาวสองหน้าติดเพื่อให้มันอยู่นะคะ มันก็จะเลื่อนไม่ได้ เพราะว่า ตอนนั้นนะนุชยังไม่ได้เอากาวสองหน้าติดใช่ไหมมันหลุดเว้ยพอนุชม้วนสายไปอ่ะสักพักหนึ่งอ่ะมันหลุดแล้วสายมันก็หลุดนุชก็เลยแบบรำคาญนะคะ อันนี้ข้อเสียก็มีคืออันเนี้ยมันไม่ค่อยล็อกนะคะ มันไม่ค่อยล็อกอยู่กับตัวมันมันก็จะมีหลุดบ้างนะคะ ถ้าอยากจะแก้ปัญหานะคะ ถ้ารำคาญถอดออกก็ได้นะ ถ้าสำหรับใครที่แบบไม่ต้องการที่จะใช้มันถอดออกได้เลยค่ะ ไม่เสียหายไม่เป็นไรแน่นอนค่ะ หรือใครจะใส่ไว้ก็ได้ แต่แนะนำว่าให้ติดกาวสองหน้าอีกทีนึงนะคะนุชจะติดกาวสองหน้าตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้3จุดนะคะ ติดกาวสองหน้าไว้นะคะ ให้มันยึดแน่นนิดนึงนะคะเพราะไม่งั้นน่ะ เนี่ย เวลาเราพันสายไฟไปเนี่ย มันจะหลุดค่ะ แต่ตอนนี้มันไม่หลุดแล้วเพราะว่านุชติดกาวสองหน้าไปแล้วเมื่อก่อนอะเวลาพันไปอะมันจะหลุดแล้วนุชก็จะหงุดหงิดเพราะต้องมานั่งพันใหม่แล้วบางทีก็คิดว่าเฮ้ยเอาออกไปดีกว่ารำคาญอะไรเงี้ยแต่คือมันไม่สวยงามไงเธอ มันไม่สวยงาม ฉันก็เลยงั้นก็เอากาวสองหน้าติดก็ได้จ้าก็ติดไปเลยจ้ะแล้วก็เป็นที่เก็บสายมันก็จะดูเรียบร้อยนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากได้เครื่องดูดฝุ่นดีๆ ราคาเบาๆนะคะ ก็แนะนำนะคะของ DEERMA นะคะ DX810 เป็นรุ่นใหม่จาก S700 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้จะเป็นตัวใหม่กว่านะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีให้เลือก3สีด้วยกันนะคะ มีสีขาว มีสี <laughs> ขาวนะคะ สีเทาแล้วก็สีกรมนะคะ หรือสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ นุชชอบสีน้ำเงิน นุชชอบสีเข้มๆนะคะ นุชก็เลยเลือกสีนี้มา ใครที่อยากได้สีขาวก็สามารถเลือกสีขาวได้เลยนะคะ โอเค สินค้าจะส่งไม่นานนะ รอของไม่นานนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะแบบถูกมากๆกับการที่แบบคุณได้สายยาว 4.5 เมตรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวกรองนะคะ 3 ชั้นด้วยกัน แล้วก็มีหัวมาให้ 3 หัวนะคะ ใครที่กำลังตามหาเครื่องดูดฝุ่นดีๆสักเครื่องหนึ่งในราคาที่เบาๆสบายกระเป๋านะคะ แนะนำรุ่นนี้นะจ๊ะ ยังไงก็ เอาไว้พิจารณาดูนะคะ ถ้าจะตัดสินใจซื้อ นุชใช้มาแล้ว 1 อาทิตย์นะคะ ก็ยังดีเหมือนเดิมนะคะ ยังดีเยี่ยมนะคะ ดูดฝุ่นแรงดีชอบตรงนี้นั่นเอง ดูดหมดดูดกระจายไม่สนขนหมาขนแมว ฝุ่นเฟิ่นเล็กฝุ่นเฟิ่นใหญ่ ไม่สนจ้ะฉันดูดหมดนะจ๊ะ ปะเดี๋ยวไปเจอกันนุชคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวดูว่าจะทำคลิปอะไรต่อ แต่นั่นแหละ เครื่องนวดบ่าไหล่นะคะ เดี๋ยวจะทำเครื่องนวดบ่าไหล่นะคะ แล้วก็ไอตัวเครื่องตัดขุยเสื้อผ้านั่นเองนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำวันละคลิปวันละคลิปนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะแบบถ้ามีเวลาก็จะแบบค่อยๆทำแหละนะ ยังไงก็ ติดตามไปได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะสั่งสินค้านะคะ สามารถสั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุชจะมีตะกร้าให้นะจ๊ะ ถ้าตัวไหนมีสินค้านุชก็จะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ถ้าตัวไหนไม่มีสินค้าก็ไปหาซื้อกันได้นะเพื่อน หรือใครที่มองไม่เห็นตะกร้าร้านนุชนะคะ ก็จิ้มไปที่โปรไฟล์นุชนะคะ แล้วก็เข้าไปดูที่สินค้าได้เลยนะคะ โอเค วันนี้เจนุชบ๊ายบายแล้วนะคะ ไปทำงานต่อแล้ว